ซิสเตอร์เซียนพูดอย่างถ่อมตัว ทั้งหมดที่ฉันรู้คือเรื่องซุบซิบ ถ้าคนธรรมดาอยากรู้ก็แค่ให้ความสนใจให้มากขึ้น เมื่อเทียบกับชนชั้นสูงเช่นคุณที่เน้นเรื่องวิชาการ พวกเขายังตามหลังอยู่มากจริงๆขณะที่เธอพูดนั้นซิสเตอร์ซีอานก็พูดอีกครั้ง หากมหาวิทยาลัยจินหลิงรับสมัครคุณเป็นปริญญาเอก เมื่อรวมเหตุผลเหล่านี้เข้าด้วยกัน ฉันกล้าพูดว่าคุณจะผ่านการสัมภาษณ์ครั้งนี้อย่างแน่นอน เมื่อลิวมังกีอองได้ยินสิ่งนี้เธอก็นึกขึ้นได้และพยักหน้าเนื่องจากเธอไม่เคยออกจากเกาะฮ่องกงบ่อยนักและเธอไม่ค่อยสนใจสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับเธอมากนัก ดังนั้นลิวมังกีอองจึงไม่เคยเข้าใจสถานการณ์ที่ซิสเตอร์เซียนพูดมากนัก หลังจากฟังคำพูดของเธอความมั่นใจของลิวมังกีอองก็เพิ่มขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยเช่นกัน ช่วงเวลานี้ซีจิงวิลล่า Lin Wan'er กำลังฟังจักจั่นใต้ต้นไม้ในลานบ้าน เธอวางเก้าอี้โยกสานเถาวัลย์ไว้ใต้ต้นไม้และจัดโต๊ะน้ำชาไม้ไผ่ขนาดเล็กบนโต๊ะชามีเตาถ่านขนาดเล็กมากถ่านที่เสร็จแล้วจะไม่แตกหรือหักเมื่อถูกเผาและจะมีไม่มีควันและฝุ่นและยังมีกลิ่นหอมเป็นพิเศษอีกด้วย ด้านบนของเตาถ่านมีเครื่องปั้นดินเผาจำนวนหนึ่งวางอยู่และในนั้นมีชาผูเอ๋อสีแดงเข้มต้มอยู่ Lin Wan'er ชอบดื่มชาเธอมักจะเริ่มชงชาและดื่มชาในมื้อเช้า ดื่มชาและอ่านหนังสือหลังอาหาร ทานชาในมื้อกลางวันอ่านหนังสือในตอนบ่ายและสุ่มกินชาเล็กน้อยและแม้แต่ในคืนชาอยู่ในมือเสมอ นอกจากนี้เพ้อเป็นชาชนิดหนึ่งที่มีสีซุปเข้มข้น แม้ว่า Lin Wan'er จะดื่มชาอย่างต่อเนื่องทุกวันแต่ฟันที่สะอาดและสดใสของเธอก็ไม่เคยถูกคราบจากชา เมื่อเธอวางหนังสือลงและหยิบถ้วยชาขึ้นมาจิบก็มีเสียงเคาะประตูเบาๆตามด้วยเสียงของกิอูอี้อิงชานถามด้วยความเคารพว่าคุณสะดวกไหมตอนนี้ Lin Wan'er ยิ้มและพูดว่าสะดวก คุณเข้ามาได้ จากนั้นกิอูอี้อิงชานก็เปิดประตูลานบ้านอย่างระมัดระวังและเดินเข้าไปช้าๆ Lin Wan'er มองไปที่เขาและเห็นว่าเขาค่อมหอบเงียบๆมีเม็ดเหงื่อที่หน้าผากและแก้มและถามด้วยความสงสัยว่า ทำไมคุณต้องขึ้นมาด้วยตัวเองขั้นบันไดหินสูงชันและด้วยร่างกายปัจจุบันของคุณคุณยังคงต้องระวังบ้าง อีอูอี้อิงชานกลืนน้ำลายจากนั้นเขาก็หายใจไม่ออกเล็กน้อยและอ่อนแรงและพูดว่าฉัน ฉันมีบางอย่างที่ต้องทำและฉันอยากจะรายงานให้มิสตัวต่อตัว Lin Wan'er ชี้ไปที่เก้าอี้ไม้ไผ่เตี้ยๆใต้ต้นไม้และพูดว่านั่งลงแล้วคุยกันดื่มชาสักแก้ว อีอูอี้อิงชานรู้สึกสงบไปคำว่ายินยอหัวอย่างรวดเร็วและทันแต่ขยับขยับขึ้นสามก้าว ก่อนอื่นเขาย้ายเก้าอี้ไม้ไผ่จากนั้นก็มานั่งลงข้างหน้าลินวาเนอร์และพูดด้วยความเคารพคุณนั่นแหละฉัน ฉันมีหลานสาวที่เพิ่งมาหาจินลิ่งเพื่อสัมภาษณ์ฉันเชิญเธอไปเป็นแขกที่คฤหาสน์และทานอาหารตามอัธยาศัยเพราะฉันเพิ่งรู้เมื่อเช้านี้และฉันไม่ได้แจ้งให้คุณทราบล่วงหน้า ดังนั้นโปรดอย่าตำหนิฉัน ลินวาเนอร์หยิบถ้วยชาใหม่ล้างด้วยชาและพูดด้วยรอยยิ้มนี่คือสถานที่ของคุณคุณเป็นเจ้านายถ้าคุณต้องการรับรองแขกทำไมคุณต้องรายงานฉันฉันเป็นเพียงหนึ่งในแขกของคุณ อีอูอี้อิงชานพูดโดยไม่ลังเล คุณนี่คือสิ่งที่สองที่ฉันอยากจะสัญญากับคุณหายากที่คุณจะชอบที่นี่และฉันก็แก่แล้วหลังจากนี้ฉันเกรงว่าจะไม่มาที่นี่อีกดังนั้นฉันต้องการให้ซิจินเดอะวิลล่ามอบให้คุณและฉันหวังว่าคุณจะรับได้ ลินวาเนอร์ผงะเล็กน้อยจากนั้นส่ายหัวและยิ้มฉันไม่แน่ใจว่าฉันจะอยู่ที่นี่นานแค่ไหนคุณควรจะปล่อยให้มันอยู่กับลูกหลานของคุณ อีอูอี้อิงชานรีบพูดว่าคุณลูกหลานของฉันเหล่านั้นเติบโตมาอย่างร่ำรวยและแต่งตัวดีและอารมณ์ของพวกเขาก็หุนหันพลันแล่นเกินไปพูดตามตรงพวกเขาไม่คู่ควรกับสถานที่แบบนี้และการมอบให้พวกเขาจะเป็นการสิ้นเปลือง ดังนั้นโปรดอย่าทำตามฉันอย่างสุภาพหลินว่านเอ๋อยักไหล่ส่งชาให้เขาและพูดด้วยรอยยิ้ม ในเมื่อเจ้ายืนยันเช่นนั้นข้าก็จะไม่สุภาพกับเจ้าหากวันหนึ่งข้าไม่ต้องการบ้านหลังนี้อีกต่อไปและเจ้ายังมีชีวิตอยู่ฉันจะทิ้งมันไว้ให้คุณคืนมันให้กับเจ้าของเดิมถ้าคุณจากไปแล้ว ฉันจะมอบมันให้กับลูกหลานของคุณ เมื่อได้ยินเช่นนี้กิอูอี้อิงชานก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกและพูดด้วยรอยยิ้มว่าทั้งหมดนี้เป็นไปตามความปรารถนาของคุณ Lin Wan'er ชี้ไปที่ถ้วยชาที่เธอรินให้เขา และพูดอย่างใจเย็น ดื่มถ้วยนี้ฉันเห็นว่าคุณหมดลมหายใจแล้วคุณไอมากคราวหน้าคุณไม่ควรปีนขึ้นไปสูงมาก ถ้าคุณต้องการฉันแค่โทรหาฉันส่งวีแชทก็ใช้ได้ กิอูอี้อิงชานกุมมือของเขาด้วยความเคารพและพูดว่า ฉันเชื่อฟัง ขณะที่เขาพูดเขาหยิบถ้วยชาอย่างระมัดระวังจิบจากนั้นมองไปที่เค้กชาข้างเตาถ่าน และถามอย่างไม่แน่นอน คุณชาซองพินนี้คุณยังปฏิบัติต่อฉันทันทีที่คุณดื่มมัน ความอยากอาหาร ชานี้ถูกนำกลับมาโดยกิอูอี้อิงชานจากเกาะฮ่องกงและนำมาให้จินลิ่งเพื่อเป็นของขวัญให้กับ Lin Wan'er ชาผู่เอ๋อเค้กชานี้มีประวัติยาวนานหลายร้อยปีและเรียกได้ว่าเป็นชาผู่เอ๋อที่ดีที่สุด Lin Wan'er เขียนว่าเธอต้องการเค้กชาผู่เอ๋อในรายการที่เธอมอบให้พี่สาวเซียนแต่เธอไม่ได้ระบุว่าต้องการเค้กชาแบบไหน เขาจึงซื้อให้ซื้อที่แพงที่สุดและดีที่สุด Lin Wan'er ยิ้มเล็กน้อยในเวลานี้และกล่าวว่าราคาตลาดของชาที่สามารถขายได้หลายร้อยล้านต่อเค้กนั้นไม่ธรรมดา เอาเงินไปหามันในตลาดสิ่งนี้ควรจะแพงที่สุดและชาผูเอ๋อที่ดีที่สุดที่คุณสามารถซื้อได้ไปแล้ว ขณะที่เธอพูด Lin Wan'er เปลี่ยนเรื่องและพูดด้วยรอยยิ้มแต่ก็ยังห่างไกลจากเค้กชาที่ดีที่สุดของฉัน กิอูอี้อิงชานกล่าวด้วยรอยยิ้มสิ่งธรรมดาที่สามารถซื้อได้ด้วยเงินไม่สามารถเทียบได้กับสมบัติของมิส Lin Wan'er ยิ้มเล็กน้อยและถามเขาว่าผู้เฒ่ากิอูคุณคงมีอะไรจะบอกฉันอีกไหม จากนั้นกิอูอี้อิงชานก็หัวเราะเบาๆและพูดว่าแน่นอนว่าฉันไม่สามารถรอดพ้นสายตาที่เฉียบแหลมของมิสได้ หลังจากพูดจบเขาก็พูดอีกครั้งคุณเป็นแบบนี้ หลานสาวของฉันกำลังจะไปมหาวิทยาลัยจินหลิงเพื่อสมัครเป็นอาจารย์ และด้วยสภาพปัจจุบันของเธอครั้งนี้การสมัครน่าจะแน่นอนฉันคิดว่าคุณจะไปที่จินลิ่งในอนาคต เธอกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยและเธอกำลังจะสอนที่จินลิ่ง University ดังนั้นการมาที่นี่ในวันนี้จึงเป็นเรื่องของโชคชะตาเช่นกัน คุณอาจใช้โอกาสนี้เพื่อทำความรู้จักกับเธอและอาจจะมีดูแลเธอในอนาคต ฉันเข้าใจแล้ว หลินว่านเอ๋ยยิ้มแคบๆและพูดอย่างสบายๆ ในเมื่อเราถูกลิขิตไว้แล้วก็ไม่เป็นไรที่จะรู้จักกัน